คุณหมอคะ หยากไย่ในตาเกิดจากอะไรคะ
ใครเคยเป็นบ้างไหมครับ เวลามองไปที่ท้องฟ้าใช่ไหมมองไปที่กำแพงขาวๆเนี่ยนะครับ จะเกิดเป็นหยากไย่ลอยอยู่ในตาเนี่ยนะครับ เราเรียกสภาวะแบบนี้นะครับว่าวุ้นในตาเริ่มเสื่อมเนี่ยวุ้นในตามันก็เหมือนเยลลี่นะเยลลี่นะเด้งๆดึงๆใช่ไหมพอมันเริ่มเสื่อมมันก็ละลายสิครับ ละลายละลายกลายเป็นน้ำเออนะครับสภาวะเนี้ยสภาวะที่วุ้นในตาเนี่ยมันเริ่มเสื่อมลงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเป็นเส้นใยไอ้เส้นใยพวกนี้แหละเขาเรียกว่าหยากไย่ในตาหรือว่าภาวะวุ้นในตาเสื่อมนั่นเองนะครับถ้าเป็นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยวุ้นก็จะหลุดออกจากจอประสาทตาแบบนี้สัญลักษณ์ก็คือว่าจะเริ่มมี แสงแวบๆเอออยู่ในลูกตาแบบนี้เริ่มไม่ดีแล้วอันนี้ต้องรีบไปหาหมอนะครับผมนะส่วนสาเหตุเนี่ยนะครับก็เกิดจากการที่เราเนี่ยใช้พลังงานของตับแล้วก็ของไตเนี่ยค่อนข้างเยอะเช่นคนที่ทำงานดึกๆอ่ะนะสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มก็ยังทำงานค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอนนะครับพูดง่ายคือการนอนดึกการทำงานตอนช่วงหัวค่ำหนักๆเนี่ยจะทำให้ทั้งตับแล้วก็ไตเนี่ยเสื่อมถอยได้ง่ายท่านก็จะแก่ไวว่างั้นเถอะนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ใช้สายตามากๆนะเช่นคนที่ใส่แว่นมานานมากๆสายตาสั้นมานานมากๆเนี่ยนะครับหรือคนที่เป็นโรคเบาหวานคนเป็นโรคเบาหวานเนี่ยจะมีปัญหาคือเลือดมันข้นหนืดใช่ไหมก็จะทำให้ไปเลี้ยงดวงตาไม่ได้นะหลอดเลือดก็จะมีปัญหาแบบนี้ก็จะมีปัญหาเช่นวุ้นในตาเสื่อมได้นะเรารู้สาเหตุกันไปแล้วนะครับมาดูการแก้ไขสามข้อแล้วกัน ข้อแรกเลยนะครับยังไงซะนอนเร็วด้วยกันนะครับการนอนไม่เกินสี่ทุ่มและช่วงค่ำเนี่ยอย่าไปทำงานเยอะจนเกินไปจะสวดมนต์ทำสมาธิด้วยก็ยิ่งดีเลยนะครับการนอนเร็วการไม่ทำงานดึกทำให้ตับแล้วก็ไตฟื้นฟูได้ดีเลยนะครับข้อที่สองคือใช้สมุนไพรที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยต้านการอักเสบเช่นขมิ้นชันก็ใช้ได้นะเบอร์รี่ต่างๆเช่นมัลเบอร์รี่ใช้ได้เห็ดหลินจือเนี่ยดูแลทั้งตับแล้วก็ไตนะครับ กินขมิ้นชันก็กินหลังอาหาร หนึ่งถึงสอง เม็ดวันละสองมื้อนะครับมัลเบอร์รี่ก็กินเป็นแบบผลไม้ก็แล้วกันนะครับส่วนเห็ดหลินจือเนี่ยจะกินก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ หนึ่งถึงสอง แคปซูลหรือจะเป็นชาเห็ดหลินจือแบบนี้ก็ใช้ได้แบบนี้จะดูแลได้ทั้งตับแล้วก็ไตทำให้ฟื้นฟูร่างกายทำให้ไม่แก่ไวนะข้อที่สามนะครับก็คือว่าต้องเพิ่มน้ำในเลือดสักนิดหนึ่งนะครับด้วยสมุนไพรที่ลดฝาดฝาดลดเปรี้ยวๆเช่นมะขามป้อมสมอต่างๆสมอพิเภกสมอไทยอะไรเงี้ยนะครับหรือรวมกันเขาเรียกว่าตรีผลานั่นเองนะครับสมุนไพรกลุ่มนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มน้ำในเลือดนะครับเลือดก็ไม่ข้นหนืดเกินไปลดปัญหาเรื่องโรคเบาหวานได้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญลดฝาดในมะขามป้อมช่วยให้ร่างกายไม่เสื่อมถอยไวเกินไปดังนั้นสามข้อนะครับคือนอนเร็วอย่าทำงานดึกเกินไปนะครับข้อที่สองก็คือว่ากินขมิ้นชันมัลเบอร์รี่เห็ดหลินจือข้อที่สามก็คือใช้ตรีผลาทำแบบนี้ร่างกายเสื่อมถอยน้อยลงตับไตแข็งแรงขึ้นวุ้นในตาไม่เสื่อมง่ายๆนะครับลองทำดูครับ
Wow.